สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่ไร่มังกร วันนี้เราได้เริ่มปลูกต้นมาเบอรี่นะครับ หรือต้นหม่อน เรียกว่าหม่อนดีกว่าง่ายดีนะครับ หลังจากที่เราได้กิ่งพันธุ์ มาจำนวนหนึ่งนะครับ เราก็เพาะชำเอาไว้ ประมาณเดือนหนึ่งละนะครับ ก็ต้นกิ่งพันธุ์ก็เริ่มเจริญเติบโต น่าจะพร้อมที่จะลงดินได้ นะครับ วันนี้เราก็เลยนำต้นหม่อนมาลงดิน ในพื้นที่ บริเวณนี้นะครับ หลังจากนี้เท่าที่สืบข้อมูลดูจากแหล่งต่างๆ พบว่าต้นหม่อนนี่ก็น่าจะให้ผลได้ ตั้งแต่ หก เดือนถึง เจ็ด เดือนหลังจากนี้ ซึ่งก็คงจะ เอ่ออยู่ในช่วงหน้าหนาวหรือปีใหม่พอดีนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็คงจะได้ ลูกหม่อน มาทานสดๆ หรือจะแปรรูปเป็น ของกินอื่นๆ หรือเครื่องดื่มนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ